ก็หยิบเอาเรื่องเตือนภัยมาครับคุณผู้ชมครับเรื่องแรกวันนี้เนี่ยในหลายพื้นที่ช่วงนี้ฝนตกหนัก
ค่ะ
ต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นน้ำท่วมน้ำสะสมอย่างล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับที่ท่าสองยางที่จังหวัดตากต้องมีการอพยพชาวบ้านกลางดึกเลยครับเพราะว่าหลังจากที่ฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวันเนี่ยนะครับน้ำสะสมแล้วก็ไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่ชุมชนในพื้นที่หมู่บ้านต้องมีการอพยพพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่กว่า แปดร้อย ชีวิตไปยังที่ปลอดภัยครับ ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจที่ สามสิบห้า ท่าสองยางร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งอพยพและช่วยขนย้ายทรัพย์สินของชาวบ้านนะครับในตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากกว่า แปดร้อย คนครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยเฉพาะที่บ้านโคลู่หมู่ที่สี่ครับทั้งหมู่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ถูกน้ำท่วมสูงจนถนนขาดครับชาวบ้านไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าออกพื้นที่ได้นะครับเพราะว่าบางพื้นที่มีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรหลังจากที่ฝนตกหนักติดต่อกันมาต่อเนื่องมาตั้งแต่กลางดึกของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับทำให้น้ำป่าจากถ้ำแม่อุสุนั้นไหลบ่าลงมาเข้าท่วมชุมชนอย่างรวดเร็วเบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ขณะที่สถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดตากครับได้แจ้งว่าจะยังมีฝนตกลงมาต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอท่าสองยางตลอดทั้งสัปดาห์นี้ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับก็ได้ประกาศเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันไปจนถึงวันที่สามสิงหาคมนี้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภออุ้มผางพบพระแม่สอดแม่ระมาดและที่อำเภอท่าสองยางครับ